วันเวลาแห่งฤดูกาล ของศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลกองทัพเรือแห่งนี้ ซึ่งได้ดำเนินงานมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2533 ได้กำหนดแนวทางการดำเนินงานเพื่อการอนุรักษ์อย่างดี มีการนำไข่มาใส่หลุมใหม่ที่เตรียมไว้อย่างถูกวิธี เพื่อให้ไข่ฟักอย่างปลอดภัยจากสิ่งรบกวนอื่นๆ ในช่วงที่ผ่านมามีแม่เต่ามาไข่ใน
นะมันอันนี้มัน ประมาณ100 กรัม
อันนี้ที่เจอในท้องทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่แต่ว่าเนี่ยมันเป็นน้ำหนักแห้งแล้วไงคะ อย่างนี้ค่ะผ่านน้ำหนักแห้ง
แล้วเต่าเป็นเต่าที่กองเรือดูแลไหมฮะอันเนี้ย
ไม่ คือตอนเนี้ยก็คือเราเช็คแล้วว่าไม่ใช่เลขที่จากศูนย์ปล่อยแต่ว่าเรากำลังเช็คกับ ทางของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเพื่อที่ว่าจะดูว่าเต่าตัวเนี้ยมันเป็นเต่าของที่ไหน
ครับ
ค่ะ
แล้วอยากฝากอะไรถึงชาวประมงไหมครับที่ออกหาปลาแล้วเรามาเจอเขาเงี้ยอวนแบบเนี้ย ในท้องเนี่ย
แต่จริงๆจริงๆพวกเนี้ยมันก็ ห้ามวิถีชีวิตของเขาไม่ได้แต่ว่าก็ในเรื่องแบบ ในเรื่องเข้ามาทำ แต่ไม่หมด แนว แต่มัน ใช่ไหม
มีเบ็ด ด้วยใช่ไหมครับแล้วก็มีอวน
มันเป็นพวกนี่ครับเข็มหมุด
ใช่เป็นหมุดกระทงค่ะ
หมุดกระทงครับหมอ แล้วก็อวน
ใช่ค่ะ แล้วก็
ส่วนใหญ่จะเป็นอวนนะฮะ
เก็บพลาสติก
เขาจะมีพวกหมุดที่ทำกระทงเนี่ยครับ
โอ้ยมันจะได้สวยด้วย
กระทง
เดี๋ยวไม่รู้อธิบดีอะไรมานี้
อยู่ในลำไส้ทั้งหมดเลย
เพราะมีเศษกระทงที่เราทิ้งไปแล้วด้วย
ใช่ น่าจะ
นี่ครับพวก
เกิน
อวน
2 กิโลได้นะ
เกินครับ
ถ้ารวมอาหารอะ
ใช่ครับเกิน 2 กิโลครับ
แต่ถ้าเปล่าก็อันนี้คืออวนเปล่านะครับตอนแรกคือ ปะปนกับพวก สาหร่ายทะเล ไอ้กล้วยพวกเนี้ย นี่อะไรอะไอ้นี่แบบเหมือนตกอะอวน
ใช่ครับเอ็น
เหมือนเบ็ดลาวอะ
ใช่ครับ